เอาบาดแม่มนบ่นอนแม่มน <laughs> โอ้คุณแม่มนคุณแม่มน โอ้สวัสดีสวัสดีคุณแม่มนสวัสดีคุณแม่มน
สวัสดีจ้า
โอ้พอดีพอดี มื้อนี้มาจากกลุ่มอสมเด้อ กลุ่มอสม กลุ่มอสม สิมาอัน ตรวจเรื่องเกี่ยวกับ โรคโควิด ช่วงนี้โควิดระบาด ก็เลยสิได้มาตรวจสอบเบิ่งซะก่อนซั่นเด้
ยังมาไก่
เออ <laughs> สิได้ตรวจสอบ
ก็ได้
สิได้วัดไข้ซะก่อนเด้
ที่วัดไก่
สิได้วัดไข้ซะก่อน
เอาไตวัด
สิได้วัดไข้ซะก่อนหลังจาก วัดไข้แล้วก็จังค่อยสิวัดโควิด จังค่อยสิตรวจสอบโควิดเอาอันนี้วัดไข้ก่อนเด้อเอาวัดไข้วัดไข้วัดไข้เลย
วัดไก่ดี แน่ใจ
วัดไข้ วัดไข้
วัดไก่ดี
วัดไข้ นี่อันนี้คือแนววัดไข้เด้อเนี่ย <laughs> วิธีวัดไข้รู้จักไหมล่ะวิธีวัดไข้
เยี่ยวไก่
เฮ็ดจั่งใดก่อ
เพิ่นให้อมประหลอดครับ
<laughs> มันบ่แม่นแนวเลีย อย่าไปเลีย
น้ำวัดไข่เพิ่นให้อมเอา
อย่าไปเลียอย่าไปเลีย
อมประหลอดเอาไว้ใต้ลิ้น
คือแนววัดไข้นี่มันบ่แม่นแนวเลียเด้เนี่ย
แจกแล้ว
ใช้เฮ็ดจั่งใดก็บางหนึ่งอะ ฮะ <laughs> อันนี้แนววัดไข้จะเฮ็ดจั่งใดบางหนึ่งเฮ็ด
ค่อยก็ยังเลี้ยเลยอ่ะ
คัน <laughs> จะอยากเลียติ <laughs> คือทางกรมอนามัยของทางกรมอนามัยที่ออกมาอสม.ออกมาเนี่ยการวัดไข้นี่ต้องวัดมันถูกต้องบางจะเฮ็ดแบบใดบางหนึ่ง
ค่อย ค่อยเคยเลี้ยเนาะ
<laughs> โอ้ยไทบ้านเคยเลีย <laughs> มันบ่แม่นแนวเลีย <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอสม.บ่รู้จัก
เตี๋ย
แม่น บางหนึ่งจะเฮ็ดแบบใดก่อ เฮ็ดแบบใดก่อ
ค่อยก็เลี้ย
เฮ็ดแบบใดโอ้เฮ็ดแบบนี้ติ <laughs> คือจั่งซี้เดี๋ยวผมจะ บอกการวัดไข้เนี่ยมันบ่แม่นเฮ็ดจั่งซั้น
เตี๋ย
คันเฮ็ดจั่งซั้นนี่ ตอนตี 1ตี 2ค่อยเฮ็ด
ค่อยปักเลี้ย
อิหยังก่อ
ค่อยปักเลี้ย ค่อย มักอม
เอาบัดนี้ก็ วิธีวัดความดันเนี่ยจะวัดแบบนี้เด้อ คือวัดไข้วัดปรอทซะก่อนโอมมาทางนี้เอาอมเข้าไป อมเข้าไปบัดนี้ อมเข้าไป
อมบลอ
อมปรอทเอา เงือกหัวขึ้น
โอ้ เอาไปหรอ
เออมาเบิ่งดูว่ามันได้ขีดจักขีด โอ้บ่วัดไหมวัดไหมโอ้ไหม วัดไหมเออ เออเบิ่งดูบ่ดิ โอ้ โอ้ ไข่บ่มีเด้อไข่บ่มี
ไข่วิตี
ไข่บ่มีเอาบัดนี้ในเมื่อเบิ่งแล้วคันไข่บ่มีแล้วนี่ก่อนคุณหมอสิเก็บหลอดวัดไข่นี่เอา
เอามา
อีกจักบาทเด้อ <laughs> คันมักอีหลีได้
มาโกเด
เด้
โอ้
<laughs> เคยอยู่ติยาย <laughs> ว่าแต่ให้จับเครื่องวัดไข้นี่เคยอยู่ติ
เคยอม
ฮะ
เคยบาดไข่ลูกด้วย
เคยอยู่ติ
เคยอมเคย
ติ นี่ก็นี่ก็โอมาแล้วติ
โอ้ยไข่ก็ดีก็อมไม่
โอ้
ใจพี่
นี่ก็นี่ก็โอมาแล้วว่าติ
ใจพี่ ใจพี่กะลึง
เอาเฮ็ดให้เบิ่งนี่อสมบ่เคยเห็น เฮ็ดแบบใดก่อน
อสมเคยเดียว
เออ เอาเฮ็ดแบบใดก่อน
เฮ็ดดี
เฮ็ดแบบใด
อม
เอาลองมึงดู
อมอสมกับ ฝากไว้เด้ออสมเอ้ยเฮ็ดดีเด้อ
บัดนี้
อมบ่รอด
เบิ่งแล้วไข่บ่มีบัดนี้ไข่บ่มี
ไข่วิตี
ต่อไปอสมจะให้คุณแม่กมลรัตน์นี่ให้คุณแม่กมลรัตน์นี่
มาตวนเก้อ
วัดอันนี้ซะก่อนว่าสิมีไข่บ่สิติดไข่จักขีดสองขีดบ่ มันมีเครื่องวัดไข่อยู่เด้อมีเครื่องวัดไข่อยู่
นี่อยากวัดไข่
เครื่องวัดไข่นี่เครื่องวัดไข่เด้อเครื่องวัดไข่ <laughs> นี่เครื่องวัดไข่เด้อเนี่ย <laughs> กิโล เออเอานี่เครื่องวัดไข่ เอาตั้งไว้ใส่ละคุณแม่ โอ้ ตั้งไว้ใส่ดีเนาะบัดนี้เนาะเครื่องวัดไข่เครื่องวัดไข่ เออ
ตั้งไว้ในร้าน
ตั้งไว้นี่ติ เอาบัดนี้
คุณอสมคุณรู้จัก
คุณอสมบ่ฮู้จักเครื่องวัดไข่เด้ บ่ เอาเบิ่งดูมันสิขึ้นจักขีดเออเอาใส่ดูเอาใส่หั่นละเอออึบโอ้ โอ้ย มันบ่เป็นขีดแล้วมัน2 กิโลแล้วนะ บ่ไข่กระป่วย
ติ บ่ป่วยก็ตาย
บ่ไข่กระป่วยบ่ป่วยกระตายติ
ติ
เอาไม่มันจะขีด
เอาให้ไป
โอ้อันนี้2 ขีดกว่า
เออ
เอา2 ขีดจักโลเนี่ยหนึ่งสิบ 18 ขีด18 ขีด บ่ไข่
ติบ่ไข่
บ่ไข่แต่ว่าเหงา บ่ไข่บ่ไข่บ่
เอาเจียงวัดมามัดใหม่ดู
บ่มีไข่
เอาเจียงวัดมามัดใหม่เนี่ยนั่น
โอ้มักเครื่องวัด
เออเอาเจียงกัน มันวัดใหม่
เอาเครื่องวัด วัดให้ถึงทางเด้อเอาวัดทั้งพุ่น
กะวัด จังวัดเนี่ย
ก่อนสิวัดเดี๋ยวดมซะก่อนนี่ทางนี้ทางนี้เออจับพี่จับพี่เออเออเอาดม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 ซะก่อน เออไปหาวิน เอาวัดบัดนี้เอาวัดเออของใจเครื่องวัดอยู่ว่าซั่น
วัดดี ตั้งวัด
อันนี้มันเป็นวัดเราเลียตอนเดียว เบิ้งอสมสิวัดให้เอา เอาไป
มาที่วัดเออ
อาปากขึ้นเบิ้งอสมสิวัดให้
นั่นดิ
เอาเด้อเอาเด้อไว้จะมาจับน้ำอสมเดี๋ยวเคียงมันสิพัง <laughs> ไปซื้อๆจะจับแหมเราคุณหมออสมที่จับดอก <laughs> อย่าจับหนังสือมันต้องไว้จังอาทิตย์หนึ่งพอล่ะสิมาจับอ้าก่อน อ้าก่อนเอาอ้า เอาอ้าก่อน
วัด
คุณหมออสมเฝ้า
บ้านเรามาเนี่ย
เฝ้าไปหลังไม้เออสิไปหลังไม้อยู่เอาอ้าก่อน อ้า อ้าอีก
อสมก็เป็นบ้านะคะเด้อ
ไม่เป็นบางได้อสม
อสมก็เป็นบ้า
อสมเสียยาจังเนาะ โอ้ยเนาะ บัดนี้อสมสิไปหลังไม้เด้อ
อสม
ไข้ก็บ่มี ความดันก็บ่มี
เก็บที่ยาไหม
วัดโควิดก็บ่มีเออยังห่วงเข็มฉีดยาอยู่ติ
เอาเก็บที่ยาดวงเงี้ยตัวมา มาอสมที่ยาเด้อ
เอามื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า มาหายามใดก็นั่งอยู่คือเก่า อืม <coughs> แต่ว่าข้อยใส่เสื้อผู้ใดนี่มานี่ข้อยใส่เสื้อช่องผู้ซ่าโศกโนมาเออข้อยก็ได้อยู่
ก็สะสมเนาะ
เออผู้ซ่าโซโน เออเจ้าของผลงานเพลงเพิ่นรู้จักบ่
บ่เลย
บ่รู้จักเลยติ
บ่แล้วบ่ทันได้ฟัง
เจ้าคือฟังอยู่มื้อนั้นนะข้อยคือเปิดออกอากาศวิทยุเจ้าฟังอยู่เออ คือเปิดออกอากาศให้เจ้าฟังอยู่
กูท่าตรงนอติ
ผู้ซาฉกโน่ เออ นั่นล่ะผู้ซาฉกโน่หั่นแหละ เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องมาตรวจ ไทบ้าน คือสิบ่มีไข้บ่มีไข้ ความดันก็บ่มีไข้ก็บ่มีติดโควิดก็บ่มีสั่งแล้วเพื่อความมั่นใจเอาวัดใหม่ก่อนเอาตาสั่งมาเด้อเครื่องวัดเด้อนี่ เอามาใส่ เดี๋ยวอึ๊บ เอา ขึ้น อึ๊บ โอ้15 ขีด
บัดนี้
ถ้าติดโควิดนี่2 ขีด อันนี้มัน15 ขีด แสดงว่าเป็นเด้อ แสดงว่าเป็น เอาบายดีบายดีอยู่ดีมีแห้งยังบ่แรงตับตับสวัสดีครับ บายดี
บายดีบายดี
เออบายดี
ย่ำเลี้ยงตับตับสวัสดี จ้า
นี่บายดี
บายดีบายดี บายดีบายดี